นาทีนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในสหราชอาณาจักรไม่ต่ำกว่า 40 ล้านคนกำลังเดินทางไปลงคะแนนตัดสินอนาคตทางการเมืองในอีก 5 ปีข้างหน้านะครับ หลังจากสหราชอาณาจักรอยู่ใต้เงาของพรรคคอนเซอร์เวทีฟมานานถึง 14 ปี ริชี ซูนักนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหลังจากหน่วยเลือกตั้งไม่ต่ำกว่า 40,000 หน่วยเปิดให้ลงคะแนนตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาไปจนถึง 22 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอายุ 18 ปีขึ้นไปกว่า 46 ล้านคนทั่วประเทศไปลงคะแนน ด้านเคียร์ สตาร์เมอร์หัวหน้าพรรคเลเบอร์ก็เดินทางมาลงคะแนนในกรุงลอนดอนนะครับท่ามกลางกลุ่มผู้สนับสนุนที่รวมตัวกันให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก การเลือกตั้งทั่วไปในครั้งนี้เต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความหวังใหม่สะท้อนให้เห็นได้จากการพาดหัวข่าวของสื่อหลายสำนักครับโดยเฉพาะเดอะซันหนังสือพิมพ์ยอดนิยมก็พาดหัวว่าเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงได้มาถึงแล้ว และหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ก็มักจะสนับสนุนเฉพาะผู้ชนะการเลือกตั้งด้วยนะครับสำหรับ The Guardian Daily Mirror และ The Economist ก็สนับสนุนพรรคเลเบอร์เช่นเดียวกับ The Sun ส่วน Daily Mail และ Daily Telegraph สนับสนุนพรรคคอนเซอร์เวทีฟ ขณะที่ประชาชนก็มีความคิดเห็นที่หลากหลายเกี่ยวกับการเลือกตั้งในครั้งนี้และหวังจะให้รัฐบาลชุดใหม่เร่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้สำเร็จ
I'm hopeful, but not super optimistic. So I'm trying to be optimistic, but I want it to be good. But yeah, I don't want to say too much. <laughs> Don't want to overpromise. Future.
I'm optimistic. I think it's been a pretty dreadful 10, 12, 14 years, so pretty optimistic.
คุณผู้ชมครับการเลือกตั้งทั่วไปในครั้งนี้ถือเป็นเดิมพันสำคัญของพรรคคอนเซอร์เวทีฟนะครับหลังจากเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาริชี ซูนักได้ตัดสินใจประกาศจัดการเลือกตั้งทั่วไปเร็วกว่ากำหนดครับสำหรับผลการสำรวจหลายสำนักเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมาพบว่าพรรคเลเบอร์ตอนนี้มีคะแนนนิยมทิ้งห่างพรรคคอนเซอร์เวทีฟแบบไม่เห็นฝุ่นเลยนะครับอันนี้เป็นผลการสำรวจที่น่าสนใจมากทีเดียวและพรรคการเมืองที่ลงชิงชัยในศึกเลือกตั้งตามปกติก็จะต้องกวาดที่นั่งให้ได้ 326 ที่นั่งนี่เป็น magic number จากทั้งหมด 650 ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรของสหราชอาณาจักรนะครับย้อนกลับไปในการเลือกตั้งทั่วไปเมื่อปี 2019 ตอนนั้นพรรคเลเบอร์พ่ายแพ้อย่างหมดรูปหลังจากคว้าที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรเพียงแค่ 202 ที่นั่งเท่านั้นครับขณะที่พรรคคอนเซอร์เวทีฟเนี่ยได้คะแนนเกิน magic number ไปนะครับแต่การเมืองสหราชอาณาจักรในเวลานี้กำลังจะพลิกขั้วเป็นครั้งแรกในรอบ 14 ปีจะว่าแบบนี้ก็คงไม่ผิดหลังจากผลการสำรวจของ YouGov ชี้ว่าพรรคเลเบอร์น่าจะคว้าชัยชนะอย่างถล่มทลายครับโดยจำนวนที่นั่งที่พรรคเลเบอร์น่าจะได้มาครองในการเลือกตั้งครั้งนี้ทำสถิติสูงถึง 431 ที่นั่งในขณะที่ที่นั่งของพรรคคอนเซอร์เวทีฟกลับลดลงเหลือเพียง 102 ที่นั่งเท่านั้นนะครับชัยชนะของพรรคเลเบอร์ที่ครองสถิติที่นั่งมากที่สุดเกิดขึ้นย้อนกลับไปเมื่อปี 1997 หลังจากโทนี่แบลร์นำพาพรรคเลเบอร์กวาดได้ 418 ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรครับ นี่เป็นสถิติที่รวบรวมมาให้คุณผู้ชมนะครับและถ้าผลการสำรวจไม่หักปากกาเซียนและพรรคเลเบอร์คว้าชัยชนะอย่างถล่มทลายเคียร์ สตาร์เมอร์ก็จะขึ้นมานั่งเก้าอี้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ไปโดยปริยาย
If you want change, you have to vote for it. And if you vote Labour, it's a vote to stop the chaos. It's a vote to turn the page. And it's a vote to rebuild our country together.
เคียร์ สตาร์เมอร์ก้าวขึ้นมานั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคเลเบอร์เมื่อปี 2020 หลังจากได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคแทนเจเรมี่ คอร์บินที่ประสบกับความพ่ายแพ้อย่างหมดรูปในการเลือกตั้งเมื่อปี 2019
They leave no room. It is the honour and the privilege of my life to be elected as leader of the Labour Party.
สตาร์เมอร์เป็นสมาชิกคนแรกในครอบครัวที่เข้ารับการศึกษาในมหาวิทยาลัย เขาจบการศึกษาด้านนิติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยลีดส์และมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด หัวหน้าพรรคเลเบอร์วัย 61 ปี เคยเป็นทนายความด้านสิทธิมนุษยชน และก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานอัยการปี 2008 ถึงปี 2013 สตาร์เมอร์หันหน้าเข้าสู่เส้นทางการเมืองในอีก 2 ปีถัดมา หลังจากได้รับเลือกตั้งให้นั่งเก้าอี้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในเขตตอนเหนือของกรุงลอนดอน ตลอด 4 ปีของการนั่งเก้าอี้หัวหน้าพรรคเลเบอร์ สตาร์เมอร์พยายามปรับภาพลักษณ์ของพรรคให้ลดการยึดมั่นในอุดมการณ์สังคมนิยมเข้มข้นลง พรรคเลเบอร์ให้คำมั่นในการลดระยะเวลาการรอคิว ระบบบริการสุขภาพแห่งชาติหรือ NHS ที่ให้บริการทางการแพทย์โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ด้วยการเพิ่มจำนวนการนัดหมาย 40,000 นัดต่อสัปดาห์ หลังจากผู้ป่วยกว่า 3,200,000 คน ยังคงรอเข้ารับการบริการนานกว่า 18 สัปดาห์
Since when you are here? It's been long time you are
พรรคเลเบอร์ยังชูนโยบายจัดตั้งศูนย์บัญชาการความมั่นคงชายแดน เพื่อหยุดยั้งขบวนการค้ามนุษย์ และยกเลิกการส่งตัวผู้ขอลี้ภัยไปยังรวันดา นอกจากนี้ยังผลักดันการสร้างบ้านใหม่ 1,500,000 หลัง หลังจากวิกฤตที่พักอาศัยกลายเป็นประเด็นทางการเมืองร้อนแรงอย่างมาก เนื่องจากราคาที่พักอาศัยและราคาค่าเช่าบ้านพุ่งสูงเป็นประวัติการณ์จนทำให้ประชาชนจำนวนมากต้องล้มเลิกความฝันในการมีบ้าน ขณะที่นโยบายต่างประเทศของพรรคเลเบอร์ต่อสหภาพยุโรป นาโต สงครามรัสเซียยูเครน และข้อตกลงออคัสไม่เปลี่ยนแปลงไปมากนัก พรรคเลเบอร์เตรียมกระชับความสัมพันธ์ของสหราชอาณาจักรกับสหภาพยุโรปให้แน่นแฟ้นขึ้น หลังจากถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปเมื่อ 8 ปีที่แล้ว นอกจากนี้ยังเดินหน้ารักษาความร่วมมือกับนาโตและสนับสนุนยูเครนให้ครอบคลุมทุกมิติต่อไป พรรคเลเบอร์สนับสนุนการรับรองรัฐปาเลสไตน์และการแก้ปัญหาความขัดแย้งผ่านหลักการสองรัฐ สำหรับความร่วมมือในข้อตกลงไตรภาคีหรือออคัสระหว่างสหรัฐ สหราชอาณาจักรและออสเตรเลีย พรรคเลเบอร์มีความมุ่งมั่นในการเดินหน้ากระชับความสัมพันธ์และต้องการสร้างหลักประกันให้ข้อตกลงนี้สร้างอาชีพและกระตุ้นการลงทุนภายในประเทศควบคู่ไปกับการสร้างความมั่นคงด้วย
สำหรับรัฐบาลชุดใหม่ของสหราชอาณาจักรก็ยังเต็มไปด้วยโจทย์ท้าทายรอบด้านนะครับคุณผู้ชมครอบคลุมตั้งแต่การฟื้นฟูเศรษฐกิจการแก้ปัญหาระบบสุขภาพและการแก้ปัญหาเรื่องที่พักอาศัยท่ามกลางความท้าทายในระดับโลกจากสงครามทั้งในตะวันออกกลางและสงครามในยูเครนด้วยถ้าพรรคคอนเซอร์เวทีฟพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งนี้สุนักก็จะเข้าเฝ้าสมเด็จพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 ในวันพรุ่งนี้เพื่อกราบบังคมทูลลาออกครับด้านเคียร์ สตาร์เมอร์ก็จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่และจะเดินทางไปยังบ้านเลขที่ 10 ถนนดาวนิงเพื่อกล่าวสุนทรพจน์ในฐานะนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรคนใหม่ด้วยครับ